บทสาธยายธรรม เรื่อง สานุสูตร เมื่อยักษ์เข้าสิงสามเณรผู้คิดจะสึก ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวัก ยักขสังยุต เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในคุณค่าแห่งการรักษาอุโบสถศีลทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ และเป็นอุทาหรณ์เตือนใจอย่างยิ่งยวด มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวการช่วยเหลือของยักษินีตนหนึ่ง ที่มีต่ออดีตบุตรชายของตนผู้เป็นสามเณร และการสั่งสอนของมารดาผู้เป็นอุบาสิกา ที่สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างน่าทึ่ง พระสูตรนี้มีชื่อว่า สานุสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า สานุ เป็นนามของสามเณรรูปหนึ่ง เมื่อรวมกันแล้ว สานุสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องสามเณรสานุ หัวใจของพระสูตรนี้คือการประกาศถึงอานุภาพแห่งการรักษาอุโบสถศีล ที่สามารถป้องกันอมนุษย์และภยันตรายต่างๆได้ และในขณะเดียวกันก็ได้แสดงถึงโทษภัยร้ายแรงของการสึกว่า เปรียบประดุจการกลับไปสู่กองไฟและขุมนรกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเศร้าโศกยิ่งกว่าความตายเสียอีก เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในสมัยนั้นมีอุบาสิกาท่านหนึ่ง ได้นำบุตรชายคนเดียวของตน นามว่าสานุ มาบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ยังเยาว์วัย สามเณรสานุเป็นผู้มีศีลาจารวัตรงดงาม และมีเสียงไพเราะในการสวดสาธยายธรรม จนเป็นที่รักใคร่ของเหล่าเทวดา แต่เมื่อท่านเจริญวัยขึ้น ก็ได้บังเกิดความไม่ยินดีในพรหมจรรย์ และได้คิดจะสึก ท่านจึงได้เดินทางกลับไปยังบ้านของมารดา มารดาของท่านซึ่งเป็นอุบาสิกาผู้มีศรัทธาตั้งมั่น ได้พยายามกล่าวให้โอวาทถึงโทษของคฤหวิสัย แต่ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนใจบุตรชายได้ จึงได้เตรียมภัตตาหารไว้ให้ท่านฉัน ขณะที่สามเณรกำลังจะฉันภัตตาหารนั้นเอง ยักษินีตนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นมารดาของสามเณรในอดีตชาติ และมีความรักความผูกพันอย่างยิ่ง ได้เล็งเห็นด้วยทิพยจักษุว่า หากบุตรชายของตนสึกไปในวันนี้ จะต้องสร้างความอับอายให้แก่นางในหมู่เทวดา เป็นอย่างมาก นางจึงได้เข้าสิงร่างของสามเณรสานุ ทำให้ท่านบิดคอ ล้มลงชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น น้ำลายฟูมปาก เมื่ออุบาสิกาผู้เป็นมารดาได้เห็นดังนั้น ก็ได้เข้าประคองร่างของบุตรชายไว้ด้วยความตกใจและเศร้าโศก และได้กล่าวคาถาคร่ำครวญขึ้นว่า เราเคยได้ฟังมาจากพระอรหันต์ทั้งหลายว่า ผู้ใดรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดในวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำ และปาฏิหาริย์ปัก ยักษ์ทั้งหลายย่อมไม่เบียดเบียนผู้นั้น แต่บัดนี้เรากลับได้เห็นยักษ์กำลังเบียดเบียนสานุอยู่ คำคร่ำครวญของนางเป็นการแสดงความสงสัยในอานุภาพแห่งอุโบสถศีล ยักษินีตนนั้นได้อาศัยร่างของสามเณรกล่าวคาถาตอบอุบาสิกาไปว่า คำที่ท่านได้ฟังมาจากพระอรหันต์นั้นเป็นความจริงโดยแท้ ท่านจงบอกแก่สานุผู้ตื่นขึ้นแล้วเถิดว่า นี่เป็นคำของยักษ์ ท่านอย่าได้ทำบาปกรรมไม่ว่าที่แจ้งหรือที่ลับ หากท่านยังจะทำบาปกรรมอยู่ไซแล้ว ท่านจะไม่มีวันพ้นจากทุกข์ได้เลย แม้จะเหาะหนีไปก็ตาม เมื่อกล่าวจบ ยักษินีก็ได้ออกจากร่างไป สามเณรสานุเมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมา และเห็นมารดากำลังร้องไห้อยู่ จึงได้ถามขึ้นว่า ท่านแม่ ท่านร้องไห้ถึงคนตายหรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่หาไม่พบ หรือเหตุใดจึงมาร้องไห้กับข้าพเจ้าผู้ยังนั่งอยู่ตรงนี้เล่า อุบาสิกาผู้เป็นมารดาจึงได้กล่าวคาถาอันเป็นอมตะขึ้นว่า ลูกเอ๋ย แม่ย่อมร้องไห้ถึงคนตายหรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่หาไม่พบ และแม่ก็ย่อมร้องไห้ถึงผู้ที่ละกามแล้วแต่กลับจะหวนคืนมาอีก เพราะผู้ที่ยังเป็นเป็นอยู่แต่กลับจะสึกนั้นก็เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้ว ลูกเอ๋ยท่านรอดพ้นจากกองขี้เถ้าร้อนมาแล้วแต่กลับจะตกลงไปอีก ท่านรอดพ้นจากนรกมาแล้วแต่กลับจะตกลงไปอีก ใครก็ได้ช่วยทีเถอะ เราจะไปร้องทุกข์กับใครดี ท่านผู้ซึ่งเปรียบเสมือนสมบัติที่นำออกจากเรือนไฟได้แล้ว กลับปรารถนาจะถูกไฟไหม้อีก เมื่อได้ฟังคำตัดพ้อและอุปมาอันเฉียบคมจากมารดาแล้ว สามเณรสานุก็ได้สติและบังเกิดหิริโอตปะอย่างแรงกล้า และได้ตัดสินใจที่จะครองเพศบรรพชิตต่อไป มารดาของท่านจึงได้ถวายจีวรให้ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และในเวลาต่อมา ท่านก็ได้บำเพ็ญเพียรจนแตกฉานในพระไตรปิฎก และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเห็นคุณค่าอันสูงส่งของการบวชและโทษภัยร้ายแรงของการสึก ขอให้เราจงมีความมั่นคงในพรหมจรรย์ และจงระลึกอยู่เสมอว่า การได้มีโอกาสครองผ้ากาสาวพัสตร์นั้น เป็นบุญลาภอันประเสริฐ และจงอย่าได้แลกมันไปกับความสุขจอมปลอมทางโลก ซึ่งเปรียบเสมือนการกระโจนกลับเข้าไปในกองไฟ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้